ทางเข้าตึก โบเบทาวเวอร์นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นซอยข้างตึกมีของขาย หลากหลายนะครับ อาเสียเฮียก็นั่ง
ไปอยู่ในถ้ำมาหลบโควิดอยู่ในกอไผ่
อยู่ตรงนี้นะครับ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ร้านยีนนะครับ นี่ร้านยีนไซส์ใหญ่นะครับ ตรงนี้โอ้โหระดับตำนานนะครับตำเละเป็นโจ๊กเลยครับ ถ้าเราเดินมาข้างตึกนี้แต่ก่อนนี่เดินเบียดเสียดกันนะครับ ยุคนี้ก็บางๆอันนี้ตลาดเพิ่งเปิดนะครับ มันก็จะเปิดประมาณ ตีสี่เริ่มกันนะครับมานะครับตีสี่ ขายถึงประมาณ เก็บเสร็จก็ประมาณเก้าโมงนะครับ ตลาดเช้าข้างตึกนะครับ ตอนนี้ก็ ยังเริ่มตั้งกันอยู่นะครับ เรามาเดินดูนะครับ สำรวจสินค้าที่ยังมีเหลืออยู่ที่นี่ว่ามีอะไรบ้างให้ท่านผู้ชมที่อยากมาเที่ยวก็ลองแวะเข้ามานะครับ ตลาดเช้าข้างตึกครับที่ มันพ่วงมาจากตลาดมืดตอนกลางคืนนะครับ ที่ยัง มีสินค้าพวกเสื้อผ้ามีทั้งขายปลีกและขายส่งครับ ถ้ากลางวันก็ขึ้นไปบนตึกได้เลยครับท่านผู้ชม นี่เราพาท่านผู้ชมมาเที่ยวที่ตลาดเช้าข้างตึกโบเบทาวเวอร์ครับท่านผู้ชม ตรงนี้ก็ข้างหน้าตึกนะครับที่เดินออกมานะครับก็ ฉายภาพสูงให้ดูนะครับ ตึกก็สูงนะครับ เป็นโรงแรมทาวเวอร์นะครับ เดี๋ยวเราเดินออกไปข้างหน้าครับท่านผู้ชมว่าตอนนี้รถก็กำลังจะ มาลงของครับท่านผู้ชมก็ตามผมมาครับท่านผู้ชมพาท่านผู้ชมมาดู วิถีชีวิตพ่อค้าแม่ค้าที่พากันมาขายผ้าที่ตลาดโบเบที่เป็นตำนานอันลือลั่นของประเทศไทยที่มีมายาวนานครับ ตึกสูงอลังการครับคือตึกทาวเวอร์นี่ครับ ที่แหล่งที่มีชาวต่างชาติมาพักและก็มาซื้อของหรือมาสั่งของสั่งเสื้อผ้าไปขายนะครับ ก็ ตรงนี้ก็จะเป็นโบเบนะครับ เดี๋ยวเที่ยวหน้าผมก็จะพาท่านผู้ชมไปดูที่ประตูน้ำว่าประตูน้ำมีกันยังไงครับท่านผู้ชมตามผมมาครับท่านผู้ชม เดี๋ยวพาท่านผู้ชมเดินออกไปข้างนอกครับท่านผู้ชมตอนนี้ตามผมมาครับ เดินไปที่ทางเข้าของตึกนะครับ ตอนนี้แม่ค้าพ่อค้าก็กำลังจัดแผงตั้งแผงนะครับ ตอนนี้ นะครับช่วงเช้าๆสักหน่อยก็จะเริ่มมีคนเดินครับท่านผู้ชมตามผมมาครับ ท่านผู้ชมตามมาตามมาครับท่านตามผมมา